เข้าสู่ช่วงอะไรดีเนี่ย งั้นเอาเข้าช่วงนี้เลยแล้วกัน นี่คือ Icekinview และนี่คือไอซ์ไปเรื่อย ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากเลยโอ้ แต่วันเนี้ยที่อยากถ่ายเพราะว่าวันเนี้ยเหมือนเป็นวันสุดท้ายที่เราได้ทำงานที่นี่คือที่ช่อง 2Madames TV เราทำงานที่นี่ตั้งแต่เราหลังเรียนจบมาใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่าคลิปเนี้ยเราอยากอัดไม่ได้มีการรีวิวการกินเลยทั้งสิ้นนะ แต่รู้สึกว่าเราอยากถ่ายคลิปนี้เป็นคลิปความทรงจำว่าเราครั้งหนึ่งเราเคยมาทำงานที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้ ไปดูกัน มาถึงแล้วที่ทำงานของเรา คิดถึงมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยบรรยากาศมันมาถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปไม่รู้ทุกคนจะอยู่ไหมเนี่ย พี่แม่มาเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เราอยู่บนช่องอะไรเนี่ย อันนี้ช่องอะไร
ช่อง Icekinview นี่แหละครับ
เอาเหรอ ไม่ใช่ช่อง2Madames ใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นไงบ้างเกณฑ์
เย็นกินขนมอยู่
กินขนมอยู่
ขนมชั้น
พี่แอน
ว่า
คิดถึงจุ๊บจุ๊บ
No.
จุ๊บอะไรเมียกู
เฮ้ยผมรักเมียพี่เสมอ
โอเค
สวัสดีกายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้กายบอกว่ากายจะตบฟีฟ่า สั่งสอนเป็นครั้งสุดท้ายสั่งลา
สั่งลาได้ด้วยเหรอ
กายเอากี่ศูนย์ให้อิ่มกลับบ้านไปเลย
เอาสัก90
แมนยูคือ ไม่ใช่แมนยูอะไร
เกณฑ์วันสุดท้ายแล้วเกณฑ์
แมนยูกะใช่ไหม
เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ว่ากากหรือไม่กาก
สบาย สบาย
ก่อนกลับครับก่อนไปนี่เรามีงานต้องเคลียร์ของเราอยู่ พี่อิน love you รักใครรักใคร
รักคนดู Icekinview ทุกคนนะครับ อย่าลืม subscribe ช่อง2Madames TV ด้วย
ไม่ขายของเลยอะ
เห็นไหมพลิกโอกาสให้การกายขายของให้ช่องเรา <laughs> ทำอะไรอยู่ครับนี่
ทำงานอยู่ผมนี่รักงานจนวันสุดท้ายก็นึกเอาแล้วกัน
สร้างภาพอ่ะฮะ
จริงๆจริงๆจริงๆผมต้องมาอยู่ตรงนู้นนะพี่
ไม่ใช่
จริงๆพี่จ้างผมมาเล่นเกมพี่ไม่รู้อ่ะ2 ปีที่ผ่านมาคือพี่จ้างผมมาเล่นเกม
นั่นเนี่ยหักค่าแรงคืน
เดี๋ยว พี่ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่
มีความสุขอ่ะ
มีความสุขเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันจะมีคนออกไปแล้วหนึ่งคน
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมจะอยู่ละลานพี่ต่อ
ทำงานวันนี้จริงๆน้ำตาจะไหลเนี่ย ขยี้น้ำตา
อ๋อคือร้องไห้ที่ผมออก
เปล่าเครื่องตา
ตอนนี้ผมเริ่มเคืองกับพี่แล้ว งานเสร็จแล้วกาย อยากสู้อ่ะกาย แข่งกันเป้า แข่งกันเป้า แข่งกันเป้า
เล่นของกาย กายขอจบกัน
ได้เดี๋ยวจบแมตช์แล้วเจอกันโอเคป่ะ เลือกอะไร
ได้เร็ว
เลือกเล่นอะไรดีเล่นโวต้าเหรอ
ๆใช่
เดี๋ยวให้ดู react ดีกว่า ว่าจะมีเด็กหัวร้อนไหม
ไม่กะวันนี้ก็จะให้พี่ไอ
จะคอยดูให้อะไร
พูดว่าชนะ
อ๋อเอาไหม take สอง take สอง 5 4โอเค
เดี๋ยวเราจะมาเล่นโวต้า
ช่องไกเตอร์พูดเหมือนเล่นเกมเลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้แกจะให้ พี่ไอ
ชนะ
แพ้
โอเคเดี๋ยวค่อยดู react หลังตอนเล่นเกมเดี๋ยวค่อยดูไปดูกัน
ดูโนดูเลยไม่
โอ้แม็
ช่างชมเลย
กไว
มาไกวก็ทีหนูเล่นโวต้าเล่นเลยมาไกวตอนชานิดแล้ว
นั่นพี่หลุยเหรอครับเฮ้ย
อาล่างัดยิงลูกนี้
อะไรเนี่ย
เอาไปเอาพูดความจริงดิ
1-1
กองหลังขึ้นเลยตรงนี้ กองหลัง
1-1ยิงโดยราฟาเอลวารานครับ
โอ้โห
อุ้ย 2-1ครับ 2-1 เฮ้ย โรเบโตฟิมิโน
โอ้โห เอา เฮ้ย
อุ้ยอาริซง
หลุดงั้นได้ไง เรียบร้อย3-2
อะไรกันครับ มันต้องจริงจังกับการเล่นเกมแล้ว
โอ้ ยาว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 โอ้เรียบร้อยโอ้ย โอ้
ตีเสมอครับ 3-3
4-3
อะไรวะ
อย่างสวย
อันนี้เป็นบอลประเภทลีลา
วาลานี่ ไม่ไหว ไม่ไหว
4-4
อย่างไร ไป ไป ไปไหน จับ
เอ้ย มีต่ออีกเวลาใช่ไหม
แต่มีต่อ รับแต่ก็รับได้ ไม่
เย้ ดูแป๊บนึง ให้ดู ยิงครับโดนยิงมีคนเด็กโดนยิง
โอ้
ชนะครับผม 5-4 ครับ 5-4 ชนะครับชนะ ชนะ ดูสกอร์ 5-4 ดู 5-4 ดูสกอร์ไปแบบ เก่งอ่ะโทษทีเก่งกับเด็กอ่ะ อ้าวมากล้องมาแล้วเหรอ
ทำอะไรอยู่
นี่เรากำลังเตรียมหลังบ้านอยู่ซึ่งจริงๆ
เต็มหลังบ้าน
ทั้งหมดเนี่ยพี่
หลังบ้านอยู่นู่น
หลังบ้านอยู่นู่นใช่คนละบ้านกันพี่
หลังบ้านอยู่นู่น ยังไงครับ
คือจริงๆอ่ะเนี่ยคือพี่อินอ่ะทำเพจไลฟ์ด้วยใช่ไหมพี่ อันนี้คือเพจ
มาดามแอนฮะ
คุณแม่ลูกสามอย่าลืม
โอเคไปไลฟ์ด้วย
ไปซื้อเสื้อผ้าได้
วันนี้เป็นข่าวของน้องเกสจะมาไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่
น้องเกสไลฟ์ขายอะไรครับวันนี้
เสื้อผ้ามือสอง
อ๋อเสื้อผ้ามือสอง
คือจริงๆมันก็ไม่มือสองทั้งหมดอะมันมีแบบหลายตัวที่เกดก็ไม่รู้ที่มาที่ไปมันเหมือนกันแต่ว่าแบบคือมันอยู่ในห้องเกดมานานมากแล้วเกดก็
อ๋อ อ๋อบางทีมันเป็นมรดกจากอาม่าก็มี
ใช่
นะครับ
อะไร
ขายของให้ขายของ1 นาที
ขายของ
ช่องนี้คนก็ดูเป็นล้านเลยนะโอ้ยไอกินคลิปอะไรเนี่ยฮะ
เชื่อเรียกชื่อยังไม่ถูกเลย
อ๋อ Icekinview อ่ะ
เออขายของเรื่อง
เอ้าไม่ให้ขายแล้วเอาไป
900 บาทค่ะ เด็กวัยรุ่นก็ใส่ได้ เอาจริงๆไซส์เกรซก็ใส่ได้ประมาณนี้
ใช่เกดรู้สึกว่าเกดใส่
ไลฟ์เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ปวดหลัง
ปวดหลัง
มาก
ดูหน้าเข้าใจเงินหยาดเหงื่อที่มาม่าหามายัง
ปวดหลังมาก เนี่ยพอพอพอ
เด็กไม่ทัน
วันนี้วันอะไรพี่
วันนี้วันพระป่ะ
ไม่ใช่ดิ
ใช่หรอวันนี้วันศุกร์
วันศุกร์ถ้าวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์ทำไม
วันนี้วันอะไรวันขับไล่ผมเหรอ
ขับไล่
นี่คือการแบบ
วันไล่ออก
ฮะอะไรนะกาย
วันไล่ออก
วันไล่ออกได้เหรอ คือกินกินไปแล้วก็มึงไปไหนก็ไปไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ถูกต้องแล้วล่ะ ร้านนี้นะเล็งตั้งแต่ไอ้ทำงานแรกๆอ่ะ
ครับพี่
จนวันเนี้ยวันสุดท้ายเพิ่งได้กิน แปลกวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็สมัครงานกับพี่ใหม่อีกรอบหนึ่ง
แล้วใครจะรับอ่ะ
พี่ไงพี่รับผม ผมก็จะด้านอยู่กับพี่ไปเรื่อยๆแต่วันนี้เราทำตรงคอนเซ็ปต์ Icekinview แล้วนะเรามากินกันแล้วนะพี่
จัดไปกินเยอะๆไอ้น้องเอ๋ยเอาเบียร์ก็สั่งไป
พี่พูดแล้วนะ
สั่งไปเลย
โอเคครับ
กลับบ้านเลยอ่ะกลับไม่อยู่อ่ะ
หากายไม่อยู่เหรอ
กลับบ้านเลยอ่ะ
นี่คือเสร็จงานแล้วนี่ดู <laughs> สิ่งที่ทำต่อแล้วคือเรามาดูบอล
แทงบอล
นี่คือเรามาดูบอลเนี่ยพี่คิดว่าคืนนี้แมนยูจะชนะไหมพี่
แพ้
แพ้เมื่อกี้เกือบโดน
ไม่โดนหรอก
เดี๋ยวก็โดน
มาแล้ว
ทีมผมเก่ง
นั่นไงโอ้โห
ตอบไม่ทัน
ทีมผมเก่งพี่ไม่มีทางโดนหรอก
เดี๋ยวก็รู้ โดนแล้ว
ฮะอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
No.
เอ้า
อะไรนะโดนแล้วเหรอยัง
เฮ้ยเฮ้ยออก
อะไรเอาอะไรมาโดนเอาอะไรมาโดน
ออก เฮ้ยมันออก
วันนี้ไม่สนุกเลยดูบอล
นะ โทษด้วยนะเสมออะไรเนี่ยไอทีมเสมออย่าบางที
โอ้ย
เราเสมอใช่ไอเราชนะแชมป์เก่า
ไว้พอหน่อยพี่แอน
โอเคก็ขอให้ไอซ์แบบเหมือนไปเจอกับเจ้านายที่ดีๆเนาะอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จะได้แบบว่าอยู่ดีทำงานอย่างมีความสุขอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา2
ครับ
ปีกว่าเนาะ
ค่อยรวยค่อยรวย
ขอให้ด้วยขอให้ด้วย
นั่นแหละครับที่สิ่งที่ผมต้องการ
จ้ะ
เจน
บ๊ายบายพี่ไอซ์
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วขออำนวยอวยพรให้ผมหน่อยพี่
ก็ขอบคุณมากที่มาทำงานด้วยกันตั้ง2 ปีกว่าๆ
ครับ
พูดแล้วน้ำตาจะไหล
โอ้ โหไม่ต้องร้องโอ้โห
<laughs> ไม่ก็อ่ะพูดดีๆก่อนก็คือว่าไอก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแหละนะจะมีผิดมีพลาดอะไรก็เรียนรู้ ก็หวังว่าที่อยู่กับพี่อินอยู่กับ ช่อง 2Madames TV อยู่กับ ครอบครัวพี่อินเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ขอให้ไอซ์เนี่ยมีอนาคตที่ดีสดใสนะครับ
คอยรวยคอยรวยคอยรวย
ขอให้รวยเหรอรวยนี่ต้องทำเอง
คอยรวย ครับพี่ขอบคุณครับ
นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลเกินที่ว่าไอซ์จะทำหรอกเชื่อนะก็อยากให้ไอซ์ตั้งใจสิ่งที่จะต้องเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่รัก
ครับพี่
นะแล้วก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จไอ้น้องรัก
ครับพี่ขอบคุณครับพี่ปิดคลิปให้หน่อยวันนี้ขอความมงคลของพี่หน่อยในนาทีจะให้พี่ปิดคลิปให้
เอาทำไมอ่ะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่ไอซ์นะฮะโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะวันนี้พี่อินกับพี่ไอซ์ก็ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่อีกทีนึงคงได้เจอกันอีกแหละโอเคบ๊ายบาย
บาย